อิทัพิขเวอริยาสาวกโกปฏิจจะสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมณะศิกโรติภิกขุทั้งหลายอาริยาสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจะสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอะสติอิทังนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจะยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจะยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยา นามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปป,ปัจจยาสลายตานังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัดโศเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีพบพระวะปัจ,จยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจ,จยาชะรามารนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนตสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณนะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบท้วนเอวะเมตัสะเกวะลสะทุกขขันธสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววะอเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณน,นิโรธานามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสนิโรธา เวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งพัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหาตันหานิโรธาอุปาทานนิโรโธเพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทาน,นิโรธาภะวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณงโสกปริเทวะทุกขโทมนัส สุปายาสานิรุตชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตัสะเกวะรัสสะทุกขขันทัสสะนิโรโทโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้